นี่ไงนั่นไง เหมือนอยู่ในป่าจริงๆเลยอะตัวใหญ่มาก โอ้ตัวเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงตะวันหรือเปล่าน่ะเอา
น้องตะวันปันยิ้ม อย่าลืมกดตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะ
รถมาแล้ว น้องตะวันนั่งรอรถรถมาแล้ว ปูนปูนรถไฟเล็ก
สนใจเราดูจุดนี้ได้นะคะจุดจอดที่สอง
มาแล้ว จอด
ค่ะแล้วแอร์จอดสนิทสักครู่ค่ะ
นี่ขึ้นทางนี้ก็ได้
มีความเป็นตัวพร้อม
ไปเลยไปเลย
ค่ะ
ตรงนี้เหรอ
จะพาเราไปแล้ว ฝั่งนู้นจะเป็นโซนวัวแดง
Okay.
วัวแดงไม่ใช่วัวแดงที่ให้นมวัวแดงนะ
เสือลิงจิ๋ว
นี
คือลิงที่ตัว่เล็กที่สุดในโลกเขามีให้ชมค่ะขนาดตัวเท่ากับมือด้วยนะคะ
ลิงโคโลมี่
นกฟลามิงโกให้ชมสามสายพันธุ์ด้านในสามารถลงไปถ่ายรูปเซลฟี่ได้
ว้า วเห็นไหมเห็นฟลามิงโก้ไหม สีชมพูสวยเลยเนาะ
มีสามสายพันธุ์ด้านหน้าเลย
ตึกตึกนี่นี่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี ว้าว
ซ้ายมือด้านหน้าค่ะเป็นห่านบ้านเรารวมถึงนกแก้วหลากหลายสายพันธุ์นะคะอยู่ด้านซ้ายมือนี่เองนะคะสิบสองสายพันธุ์ด้านในนะคะ
ฝั่งนี้จะเป็นนกเงือก ฝั่งนี้จะเป็นนกเงือก
มีแร้งตัวใหญ่ค่ะพญาแร้งอยู่ด้านหลังนู้นด้วยค่ะด้านขวามือด้านในนะคะ จุดจอดด้านหน้าจุดจอดที่สี่นะคะสัตว์ตระกูลแมวป่าด้านในจะมีแมวป่าแมวดาวเสือป่าเสือกระต่ายชะมดเอียนแรคคูนก็มีนะคะ
ว้า ว้า
หากสนใจเราก็จอดจุดนี้ได้นะคะ
นกเงือกเป็นสัตว์ที่รักเดียวใจเดียวนะ
บ้านหลังแรกของสมเสร็จค่ะด้านซ้ายมือนะคะ
ทำไมสีดาวเป็น
พี่เขาบอกจะมีสมเสร็จ
ถัดมาค่ะด้านซ้ายมือควายป่าแอฟริกานะคะมีเขางอกอยู่กลางหัวนิสัยดุร้ายค่ะว่องไวและเกรี้ยวกราดมากๆเลย
โอ
ไม่สามารถนำมาเลี้ยงให้เชื่องเหมือนควายไทยบ้านเราได้ค่ะ
้ ควายป่า
ควายป่าแอฟริกานะคะ เผือกตัวสีขาวค่ะปกติเก้งจะมีสีส้มน้ำตาลนะคะ
นี่บ้านน้องเก้งเผือก
เก้งเผือกมีชมสี่ตัวด้านในนะคะ น่าจะหลบอยู่ด้านหลังนะ
แอบแอบ
แกะบาบารีแกะภูเขานะคะอยู่บนนู้นค่ะสีจะกลมกลืนกับก้อนหินที่เดินข้างในนะคะ ลักษณะคล้ายแพะบ้านนะคะปีนป่ายหน้าผาได้เก่งมากๆเลยค่ะสมเสร็จภูแม่ลูกค่ะนู่นค่ะด้านซ้ายมือนะคะ
ตะวันเห็นสมเสร็จไหม ตัวขาวๆดำ
ตัวหูหูหมีสีแพนด้าค่ะสมเสร็จหรือว่าส้มเสร็จนั่นเองนะคะ
ๆโอ
น้องชื่นชมกับแม่สายฝนเนี่ย
ถ้าเรามาไม่กินนะ
นอนนอน
นะคะ
โอ้อันนี้เป็นอะไร
ช้างยีราฟม้าลายนกกระจอกเทศนะคะนกคาสวารีนกอีมูก็มีชมค่ะนกสายพันธุ์จากต่างประเทศที่หาชมได้ยากแล้วนะคะตัวใหญ่อยู่ด้านในนะคะ
แต่เดี๋ยวเราจะไปดูช้างกัน
จุดนี้สนใจมาชมสัตว์ไหม
นี่จุดนี้จะเป็นโชจุดจอดที่ห้าเป็น ช้างแอฟริกา
ชมสัตว์เสร็จแล้วรถไฟ เลี้ยว
นี่ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ตะวันเห็นอะไร ปึ๊บปึ๊บ
จะทำหน้าปกกัน
โอเค ทำหน้าปกคลิปน้องตะวันบอก นู่นน่ะเห็นช้างไหมช้างน้อย ช้างน้อยอยู่ตรงนู้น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 
เดี๋ยวพอเราชมเสร็จเราค่อยมาตรงนี้แล้วก็มาถ่ายหน้าปกคลิปนะ
โอเค โอ้ยดูช้างเบบี ช้างแอฟริกาจะจะไม่อ้วนเหมือนช้างบ้านเราเนาะ ไม่เหมือนช้างเขาใหญ่เลยอะ <laughs> ไปต่อไปไปดูยีราฟต่อไป น้องตะวันจะพาไปดูยีราฟต่อยีราฟอยู่ข้างหน้าจะไปให้อาหารยีราฟกัน เจออะไรเจออะไร ไหน โอ้ยยีราฟยีราฟจูจีกัน คอยาวมากเลย เอื้อมไปกินใบไม้ได้แบบสูงมากเลยเดี๋ยวจะซูมให้ดู โอ้ เอื้อมไปกินใบไม้ได้แบบสูงเลยอะแต่ตะวันจะพาไปดูใกล้ๆไปดูบนหอคอย ตะวันเห็นไหมไหนยีราฟยืนอยู่ตรงไหน ยีราฟคอยาวหาใบไม้กินเองนู่นน้องตะวันมาเที่ยวสวนสัตว์ในช่วงโควิดเขาก็เลยไม่มี
อาหาร
อาหาร ขายให้ยีราฟ
จัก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 
ฝั่งนู้นจะเป็นโซนกวางน้อย <laughs> พอดดิน อันนี้เป็นขับแรดแอดโคราช โคราชซูด้านหน้าน้องตะวันจะเป็นแรดขาวนะแต่ตอนนี้แรดไม่ขาวแล้วแรดเล่นขี้โคลนดำปิดปีเลย ใช่ไหมน้องตะวันน้องตะวันเห็นตัวจริงไหม ไหนตัวจริงอยู่ตรงไหน แรดแรดเหมือนอะไร เหมือนไดโนเสาร์ที่ชื่อว่าอะไร
ไทเซราทับ
ไซทิโลท็อปโอ้โหเราไปดู
ไทเซราทับ
เราไปดูใกล้ๆกัน เขาเขียนว่าแรดขาวแต่แรดไปเล่นขี้โคลนตัวดำปิดเลย ฝั่งนู้นจะเป็นโซนกวาง
มันเป็นแบบนี้ น้ำเย็นอยากอาบน้ำจัง
ล้างมือให้ ให้สะอาดเมื่อกี้เอามือไปละไอ้นี่ตะวันดูดูแรดหันหน้ามาแล้วแรดแรดมันตัวใหญ่แบบ เหมือนไซซิโลท็อปเลยอะตะวัน มาดูใกล้ๆเร็ว โอ้ ตัวใหญ่มาก
ตัวจริงหรือตัวปลอม
ตัวจริงเลยกระพริบตาปิบๆกระพริบตาปิบๆแม่จะซูมให้ดูใกล้ๆเพื่อนๆตัวใหญ่มาก โอ้ แต่ถ่ายตรงนี้ไม่เห็นอุ้ยนั่นไงนั่นไงเห็นนอละ
นี่น้อง
แรดมีนออยู่ตัวเฮ้ยมาแล้วอุ้ย อุ้ยได้ยินเสียงตะวันหรือเปล่าน่ะเอาหมุนหมุนหมุนอ๋อหมุนโชว์ตัว
มีน้องน้อง
ตะวันเห็นแรดหมุนโชว์ตัวไหม แรดหมุนยังไงหมุนให้แม่ดู ตึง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 ดู ดูดูโชว์ให้ตะวันดูใกล้ๆเลยโหเดินเดินเดิน นี่ตะวันสงสัยว่าตัวจริงหรือตัวปลอมเดินโชว์เลย ฮะ เจ๋งอ่ะ คุณแรดนี่เจ๋งจริงเลยอ่ะ
วิลเดอบีส เราจะพบตามสารคดีบ่อยๆนะคะตัวที่อ่อนแอจะเป็นเหยื่อของนักล่านั่นเองค่ะ
อภิเดบิท เนี่ย อภิเดบิท
พี่จะพี่เลยเหรอ
อภิเดบิทเนี่ยต้องวิ่งเก่งนะถ้าไม่งั้นจะโดนล่า จริงๆ
ค่ะซ้ายมือด้านหน้าค่ะ
โอ
น้องแสนดีและน้อง้แสนรักค่ะเล่นโคลนกันอยู่ตรงนู้นเลยนะคะ
โอ้
ค่ะมีบัตรมีตั๋ว
ตะวันดูดิเล่นเล่นโคลนสนุกเลยตัวกระมัมกระแมมเลยนั่นน่ะ คือ
ค่ะนะถ้าที่ขึ้นมาใหม่รบกวนแสดงบัตรรถไฟด้วยนะคะขอบคุณค่ะเสียงร้องเหมือนหมายืนสองขาได้เหมือนคน
จะ นี่หมีหมา
น้องบุ๊ทกับน้องปื้มนั่นเองค่ะ
อุ้ยชื่อเพราะอ่ะน้องพุธกับน้องปื้ม แอบอยู่แล้วส
อยู่ด้านิบนเลยค่ะยืนโชว์ความสวยงามอยู่ด้านบนเลยนะคะ
อุ้ยยืนโชว์อยู่เจอไหมน้องตะวันเจอไหม
ปีกลางจะเป็นหมีควายค่ะตัวใหญ่ๆขนฟูๆน้องซัมซุงและน้องไอโฟนค่ะ หมีสองชนิดนี้เป็นหมีที่มีนิสัยดุร้ายเห็นตามธรรมชาติห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดเลยค่ะ
ว้าวน่ากลัว
เดอะบีทค่ะอพยพข้ามน้ำทีละแสนถึงสองแสนตัว
อภิเดบิท
ตัวที่อ่อนแอจะเป็นเหยื่อของจระเข้ค่ะเราจะพบตามสารคดีบ่อยๆนั่นเองค่ะ
ว้าว
จุดจอดด้านหน้านะคะจุดจอดที่แปดค่ะ Predator Zone อาณาจักรหกนักล่าค่ะพบกับสิงโตขาวเสือโคร่งขาวเสือดำเสือดาวเสือจากัวและเสือโคร่งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกค่ะจุดจอด้นี้นักท่องเที่ยวสนใจลงชมลงชมได้นะคะ
โอ อันนี้จะเป็นสิงโตขาว หาชิหาเจอป่ะ หาเจอไหมสิงโตขาว อันนี้จะเป็นเสือโคร่งขาวอยู่ไหนเอ่ย จ๊ะเอจ๊ะเอ ตึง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  ปัญหาไหมเจอก็เดินต่อไป เจอแล้ว นี่ไงสองตัว นี่ไงนั่นไง เหมือนอยู่ในป่าจริงๆเลยอะ เจอไหมไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆฝั่งนู้นฝั่งนู้น โอ้น่ากลัวน่ากลัว กำลังเดินเลยอะ โอ้ โห โหเหมือนอยู่ในป่าเลยอะ น่ากลัวสุดๆเลยตะวัน ตัวอ้วนปักเลย โอ้น่ากลัวจังเลย ตะวันกลัวไหม เดินไปเดินมาเลย โอ้โห วิตะวันย่องย่องย่องไปดูสิงโตข้างหน้า ตะวันเห็นไหม
ไม่เห็น
นู่นอยู่บนนู่นอ่ะ
อ๋อ นี่ไง
เดี๋ยวแม่จะซูมให้ดูปึ๊บ ยังไม่เห็นอีกปึ๊บ นู่น อยู่บนขอนไม้สูงๆเลยอันนี้เป็นเสือจากัวนะ เสือจากัวเป็นสัตว์ตระกูลแมวมีขนาดใหญ่เป็นชนิดเดียวอยู่ในอเมริกา เสือจากัวนี่มันวิ่งเร็วมากเลยนะตะวัน มันล่าเหยื่อได้เร็วมากเลยมันชอบกิน กวาง เฮ้ยเพนกวินนี่แมวน้ำ
ตกหรือเปล่า
แมวน้ำ
แมวน้ำตกมาก
<laughs> เฮ้ย เสือ โอ้อยู่ตรงนู้น กำลังจ้องจะเขมือบอะไรอยู่นะ น่ากลัวจริงๆน้องตะวันต้องคอยย่องไปนะเดี๋ยวเสือมันรู้ตัวมันจะตะครุบเราหรือเปล่า ไม่ใช่มันอยู่ในกระจกเราไม่ต้องกลัวมากก็ได้แต่ถ้าเราเจอในป่าเราต้องรีบ วิ่งเลย
ว่าง มีจอดที่เก้า สิงโตดาว
ว้าวไปแล้วไปดูสิงโตกันสิงโตภาษาอังกฤษนี้ชื่อว่า
ไลออน
ไลออน
นี่ไง
อะไร
สิงโต ราชา
สิง โตเจ้าป่าเดี๋ยวแม่จะซูมให้ดูนอนสบายใจเลย วันนี้อากาศเย็นนะ ฝนตกปล่อยๆแล้ว นี่ด้านหน้านี่ทำความสะอาดตัวนะ การเลียขาแบบแบบนี้เป็นการทำความสะอาดตัวของสิงโตนะน้องๆนะ เหมือนแบบแมวแมวก็ทำความสะอาดขนด้วยการเลียขนมันเนาะ เห็นไหมแฟบแฟบเลยหรือว่าอร่อยนะ น้องตะวันบอกรีบไปกันเถอะ กลัวมันจะ
ก่อนที่มันจะกระโดดเข้ามาแล้วก็ จะมากัดกินเรา
จริงปะ เรารีบไปกัน
เราต้องรีบวิ่งเพราะว่า ไม่มีปวดขา ไปด้วย
ไลออนสิงโตนะ หาวงับงับเลยสงสัยง่วงนอนละ
นอนสิทำไมไม่นอน
หาวใหญ่เลยอ่ะหาปักกว้างเลยอ่ะตะวันหาวตาม <laughs> ตะวันดูดิ ทำหน้าดุเลยอ่ะ อุ้ย ตะวันอันนี้เป็นละองละมั่งนะ ดูดิ เขายาวเฟื้อยเลย อยู่กันเป็นฝูงกำลังกินหญ้างำงำ โอ้ ถ้าจะอร่อยนะดู เสียงสิงโตหรือเปล่าสิงโตตามแม่มาเปล่า เฮ้ยตะวันนี่เอง ตกใจหมดเลยนึกว่าสิงโตตามหลังมา ไปเถอะ เดี๋ยวสิงโตมาล่าละองละมั่ง อันนี้จุดสุดท้ายเป็นกวางดาวนะ ดูดิเต็มเลยตะวัน เห็นปะ นั่นน่ะเดินเต็มเลยซูมให้ดูใกล้ๆดูนะดูดิ อยู่ตรงนู้นน่ะกินหญ้ากันงำๆเลย หันหน้ามามองตะวันใหญ่เลยอ่ะสงสัยอะไรหรือเปล่า ตะวันไม่มีอาหารมาให้หรอกนะวันนี้นะเขาไม่ขายอาหาร โอกาสหน้าจะซื้อมาฝากนะเจ้ากวางดาว
สำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องตะวันขอตัวลาไปก่อนค่ะ
อย่าลืม
ไลค์ แชร์
กด
ใช้ให้น้องตะวัน
เลนี้ไม่ได้โฆษณาเลใช่ไหม ซื้อมากินนะ
ใช่
<laughs> ซื้อมากินเองนะเพื่อนๆนะมันนี่ไม่ได้โฆษณาเลนะ
ไม่ใช่โฆษณา
<laughs>